ครับ กราบสวัสดีลุงป้าน้าอา FC ที่เคารพทุกท่านนะครับผม สำหรับช่วงนี้เป็นหวัดก็ยังบ่ค่อยหายดีนะ แต่ว่างานที่จะต้องไปก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีงานกฐินนะ ที่วัดสว่างอารมณ์บ้านแม่ตาวขุยตุนนะครับ ตำบลพระธาตุผาแดง อำเภอแม่สอด จังหวัดตากนะครับ ก็เริ่มเวลา 9 โมงนะ สำหรับวัดมาตานุสรณ์นะครับ เปิ้นก็กำลังจัดเตรียมงานกฐินสามัคคีกันอยู่นะ สำหรับวันนี้ต้นไม้ที่ผมดัดไว้นะครับ บ่ว่าจะเป็นต้นมะขามต้นอย่างต่างๆ บ่ได้เยียะเมินแล้ว วันนี้ปะ เดี๋ยวไปผ่อกันครับ สำหรับต้นนี้เป็นต้นมะขามนะครับผม นี่ อันนี้ใจ๊เมล็ดปลูก มันจะมาลก ไล่ลกหญ้าออก ค่อยๆ ผ่อกันไปนะ วันนี้จะแต่งน่าจะหลายต้นอยู่นะครับ เหมือนเซินก็จะแต่งเตี้ยหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะจับรอบของมัน เนี่ย ใบนั้นเขาจะเป็นพุ่มเป็นพุ่ม พุ่มไหนพุ่มนั้น นี่กิ่งที่เราบ่เอานะ ให้ตัดออก เนี่ย มันเกิน มันเยอะเกิน เนี่ยให้อุบ เอาไว้นี่ยอดเดียว ไกก็บ่ค่อยคมแล้วหันกะ <laughs> นี่ จะเริ่มเป็นพุ่มของมัน และยาวเกิน เราก็ตัดออก มันจะได้มียอดแหมใหม่ออกตังข้างๆ แซมออก วันนี้จะไม่ได้ตัดอะหยังนักนะครับผม นี่จะแต่งไว้ประมาณนี้ เพราะว่าถ้ามันมีหญ้ามีอย่างอุกอะ มันก็จะดูเลอะเทอะเกินไปนะครับ นี่ก็จะแต่งไว้ประมาณนี้ก่อน แล้วเราจะย้ายตี้นะครับ จากบนฮ้านเนี่ย เราจะย้ายไปไว้ อันนี้มันจะเข้าสู่ฤดูแล้งละ เอาจะไปวางดิน เอามาผ่อต้นต่อไปนะครับ ครับ สำหรับต้นนี้นะครับผม ใบเขาก็จะเริ่มดัดได้แล้วหันกะ กิ่งเขา จะได้ลกหญ้าออกก่อน ให้มันใหญ่ ฮากมันนักแล้วก็มันจะลกออกยาก เราต้องลกตอนที่มันน้อยๆ ให้มันเป็นคุ้มแล้วก็ฮากมันจะใหญ่ หญ้านี่นะ ก็บ่ฮู้ว่ามันมาจากไหนมาออกนะครับผม มันออกเรื่อยๆ ลกเรื่อยๆ อะ ออกแหมก็ลกแหม มันมีเรื่อยๆ อย่างใดล่ะ ที่ดินน้อยเดียวบ่ได้ หญ้าโคตรนัก นี่ก็จะมาตัดกิ่งมันออก ไล่ลิดใบเลยนะครับ ไล่ลิดใบแล้วเราจะดัดกิ่ง กิ่งยอดนี่เรามาตัดเนี่ย ต้นนี้มันเป็นเพียงนะครับ มันเป็นอย่าง มา นี่เราจะดัดเลย ดัดกิ่งมัน ดัดไว้แล้วเอาไปเลี้ยงไว้ต่อนะครับ จะให้มันอยู่ทรงแบบไหน ดัดเอา จะตัดปลายออก วันหน้ามันก็จะแตกกิ่งมาให้ใหม่ กิ่งต่อไปเลย กิ่งนี้ก็ดัดเลยนะครับ นี่แหละ ม้วนขึ้นนี้ ดัดกิ่ง เงาล้ำก็ตัดออกเลย มันก็ได้ส่งอี้ไว้ก่อน เนี่ยเอาก็แบะออกอี้เลย เพื่อกิ่งเขาออกแต่งออกข้างอี้ นี่ก็จะเลี้ยงไว้อี้ก่อนนะครับผม มันก็ ต้นต่อไปครับ ต้นนี้สูงขนาดเลยนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง ทดลองทำไป มันตึงงาม <laughs> เดี๋ยวเราทำมาเราก็เอาเตี้ยกว่านี้นะครับ ที่ตัดไว้หั่นตัดทีหลังนี่บ่ออกยอดเลยนะ สองต้นบ่ออกยอดเลย มา ทีนี้เราก็จะดัด จะตัดจะแต่งนะ นี่จะมีกิ่งออก กิ่งนักขนาดตัดออกห้อง ดัดก่อน ดัดเลย งอวดแงดมาแล้วก็ตบไว้นะครับ เดี๋ยวเขาทรงอยู่จะได้ เอาก้มลงอี้บ่ เออ ก้มลงอี้แล้วก็แง้นขึ้นอี้เนาะ เออ เนี่ย เออ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งเนี่ย เออ นี่ก็จะปล่อยให้เขาแตกต่อไป อ่ะ ดัดกิ่งต่อไปเลยนะครับผม บ่เป็นการเสียเวลา เพราะว่าช่วงนี้มันก็มีแต่ดัดตันอะ มัดให้มันแน่นก่อน เออ โอ้ย ตำใส่กิ่ง เรียบร้อยก็ดัดเลยนะครับ ลักษณะเดียวกัน เพราะว่ากิ่งเขาจะแตกออกอยู่ แตกออกใหม่หลังจากเราดัด อันนี้กิ่งยาวล้ำไปก็ตัดออก มันจะสูงช่วงนี้นะครับผม สำหรับต้นนี้นะ แล้วก็จะขึ้นมานี่มันก็จะเริ่มเป็นต้นตี้บอนไซ แต่ช่วงต้นนี่จะสูง จะเป็นประมาณนี้ เขาก็จะเลี้ยงไว้อีกก่อนนะครับผม หลังจากดัดเนี่ย ในการแต่งกันอย่างกิ่งเนี่ย เขาก็ผ่อในอนาคตแหมกำ มา ต้นต่อไปนะครับ อันนี้เป็นต้นตี้โชว์ราก บ่ฮู้จะรอดบ่รอดบ่ฮู้นะ เป็นเพียงตัวแหมต่างหากเนาะ แล้วก็มีกิ่งขึ้นนี่สูงแล้วนะ ผมจะตัดให้มันสั้นนะครับ เออ บางกิ่งก็จะตัดออกพ่อง เช่นกิ่งนี้บ่เอานะ บ่สมบูรณ์ นี่ก็บ่เอา เหลือไว้นี่กิ่งเดียว จะแต่งอะหยังก็บ่นักนะ ต้นนี้รอให้มันติด ให้มันโป่งอย่างเดียว ให้มันสมบูรณ์อย่างเดียว <laughs> โอเค นี่ก็แล้วละเนี่ยเนาะ ง่ายไป <laughs> มาผ่อต้นต่อไปนะครับผม ต้นต่อไปนี่น่าจะเป็นต้นข่อยนะ ยังบ่ได้ดัดบ่ได้หยังกับเตื้อ รอมันฟื้น แต่ประเดี๋ยวนี้มันฟื้นแล้วเป็นพุ่มเลย สีเขียว เดี๋ยวไปผ่อกัน อันนี้จะเป็นต้นข่อยนะครับ ตั้งแต่ขุดมาเนี่ยผมเคยดัดครั้งหนึ่ง ดัดให้มันงอเนี่ย แล้วประเดี๋ยวนี้มันเป็นพุ่มแล้วนะครับเนี่ย แล้วเราบ่ฮู้ว่าเราจะดัดอย่างใดต่อ ต่อไปอย่างใดนะ ตี้แน่กิ่งนี่มันออกอะ เราจะตัดต่อให้มันสั้นเลย ให้มันเป็นบอนไซเลยดีกว่า เดี๋ยวเราลองตัดผ่อนะครับ ถ้าตัดก็บ่ต้องแต่งอะหยังนักละ ตัดไปเลยปุ๊บมันก็จะสั้น กิ่งนี่ก็จะออกใหม่ๆ เลย ตัดเลยนะครับ เรียบร้อย สั้นๆ เดี๋ยวมาผ่อใกล้ๆ นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้มันจะมีกิ่งน้อยออกนะครับผม แล้วก็จะเอาไปเลี้ยงไว้อย่างเงี้ย รอกิ่งเนี้ยมันขึ้นมานะ แล้วก็มันอาจจะมีกิ่งอื่นแตกแหมอยู่นะครับ ก็เป๋นอันเสร็จนะครับ สำหรับก๋านตัดเนาะ เอามาตัด เอามาเลี้ยงนะครับ ขุดเอามาเลี้ยง เลี้ยงแล้วก็หื้อมันรอดก่อน พอรอดแล้วปุ๊บ เฮาก็หื้อมันแตกพุ่ม มีใบมีหยังปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บ เฮาจะตอนหื้อมันสั้นนะครับ ต๋อนเนี้ยตี้มันก่ำลังแข็งแรงสมบูรณ์ เฮาต๋อนปุ๊บ นี่ยอดมันก็จะแตงออกมา แล้วก็จะมียอดใหม่ออก นี่ก็จะเป๋นทรงเตี้ยละนะครับ ครับ สำหรับบอนไซนะ มันก็จะมีวิธีทำอย่างเงี้ย ตัดไปเรื่อยๆ ตัดอย่างเงี้ยมันก็จะรอเมินอยู่ กว่ากิ่งนี้จะออกมาแล้วจะใหญ่ แล้วกว่าเฮาจะดัดได้อะนะครับ ลองคิดผ่อ มันก็ต้องใจ๊เวลาในก๋านทำอย่างต่างๆ บ่ใจ้ว่าทำวันนี้วันพูกออกมามันใหญ่เลย เฮาก็แต่งเลย บ่ใจ้นะ มันต้องรอเวลาหื้อมันเจริญเติบโตแหมอยู่นะ อย่างเช่นบางต้นตี้ผมบ่ได้เอามาแต่ง ตี้ดัดๆ ไว้นะครับ เดี๋ยวเฮาไปผ่อกั๋น เนี่ย อย่างเช่นต้นเนี่ย บ่ได้หลกหญ้านะครับผม ไปได้ไล่หลกหญ้าไปเป๋นรอบเป๋นรอบเนี่ย นี่มันอยู่อย่างอี้ก็รอหื้อมันแตกกิ่งแตกก้านแตกอะหยังหื้อมันสมบูรณ์เหียก่อน หื้อมันเป๋นพุ่มเขียวขึ้นมาแหมรอบนึ่งก่อน แล้วค่อยเอามาแต่งแหมกำนึ่งนะ นี่นะ อันนี้จะเป๋นแหมต้นนึ่งนะ ไหนๆ ก็หลกหญ้าแล้วก็ไล่หลกเลย เป๋นแหมต้นนึ่ง แต่ว่าผมบ่ดัดเตื้อ เพราะว่ากิ่งเขามันน้อยอยู่ ต้องรอแหมระยะนึ่งนี่ ก็เริ่มโป่งใหม่โป่งอะหยังขึ้นมา รอหื้อเขาสมบูรณ์แหมน้อยก่อนนะ ถ้าบ่อั้นนะมันจะเป๋นก๋านดัดถี่ ทำถี่เกิน เขาจะบ่รอดนะครับ เฮาต้องรอระยะฟื้นเขาตวย พวกต้นไม้บอนไซนี่นะ ครับ ก็เป๋นสาระเกี่ยวกับก๋านทำไม้บอนไซตี้เอามาทำแล้วก็อัปเดตหื้อกั๋นผ่อนะครับผม บางคนบางท่านเนี่ยเปิ้นก็ติดต๋ามอยู่มาจากคลิปเกี่ยวกับไม้บอนไซอย่างพวกเนี้ย อย่างเนี้ย เนี่ย อันนี้เฮาดัดเปิ้นไว้ เฮาก็จะต้องรอนะครับ รอหื้อเปิ้นเจริญเติบโต รอหื้อเปิ้นเป๋นพุ่มขึ้นมาแหมรอบนึ่ง จากก๋านสังเกตนะ จากก๋านสังเกตหันก่อ จะเริ่มมีกิ่งน้อยกิ่งอะหยังขึ้นมาเนี่ยนะ เนี่ย เขาจะเริ่มแตกกิ่งขึ้นมาแหมเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ฮากเนี่ยเขาก็จะสมบูรณ์ไปเรื่อยๆ นะ เขาจะแตงเรื่อยๆ เต็มนี่ เดี๋ยวแหมระยะนึ่งอะ ถ้าเขาเป๋นพุ่มแหมสักรอบเนี่ย เฮาก็น่าจะได้เปลี่ยนกระถางนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเขาเป๋นพุ่มแหมสักรอบก็ เนี่ย ยอดอ่อนเขาก็จะเริ่มใหญ่ขึ้นนะ เฮาก็จะทิ้งไว้สักระยะนึ่ง หื้อเขาออกดอกออกอะหยังสักหน่อยนึ่งนะครับ แต่ว่าใบ พวกใบพุ่มอย่างต่างๆ เฮาก็คอยควบคุมเขาไปเตื้อน้อยเตื้อน้อยนะครับ ต่อจากนี้ไปเขาก็จะเป๋นพุ่มไปติ๊กๆ นะครับ เนี่ย เขาอยู่ตั๋วแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก๋านทำไม้บอนไซมันก็ต้องใจ๊เวลา ใจ๊ความใจ๋เย็น ใจ๊หลายอย่างนะ เพราะว่าเฮาต้องรอเขาเจริญเติบโตนะครับ สำหรับคลิปนี้กับสาระไม้บอนไซกับปี้หนานเหน่งนะครับ ในช่วงนี้ก็เฮาต้องรอหื้อมัน มียอดมีอะหยังนะ แล้วก็ตัดแต่งอะหยังตี้เฮาทำ บ่ล็อกยอกแยก เฮาก็เอามาอัปเดตหื้อกั๋นผ่อ เผื่อท่านผู้ชมตี้เปิ้นทำอยู่อะ เปิ้นก็จะได้ฮู้ว่าขั้นตอนอะหยังต่างๆ เนี่ย มันก็จะมาจากพวกนี้แหละ ต่อไปเฮาก็จะฮดน้ำนะครับ หลังจากแต่งอย่างต่างๆ เพราะว่าน้ำเนี่ยเป๋นหลักสำคัญในก๋านทำบอนไซนะครับ เดี๋ยวก็จะไปฮดน้ำก่อน สำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องลาทุกคนไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม เข้ามาเป๋นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋ในทุกๆ คลิป บ่ว่าจะเป๋นคลิปไหนนะ ขอหื้อทุกท่านนั้นจงอายุมั่นขวัญยืน หิมะก้าขึ้น โชคดี มีเงินใจ๊ ถูกเลขถูกหวย เจริญในหน้าที่ก๋านงาน เจริญในชีวิต ประสบความสำเร็จในชีวิตและก็หน้าที่ก๋านงาน จงมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ และภาสการอันจุ่มเนื้อและเย็นใจ๋ ใผตี้มีสุขอยู่แล้ว ขอหื้อสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ใผตี้มีตุ๊กข์ ขอหื้อตุ๊กข์นั้นจงมลายหายไปหมดสิ้น เหลือแต่สุข จงเจริญทางโลกและทางธรรม กู้หัวตั๋วคน กับผมปี้ Nan Neng ต้องล่ำลาทุกคนไปก่อนนะครับผม ปะกั๋นได้ในคลิปหน้าครับผม กราบสวัสดีครับ